เฮ้ยซื้อ iPhone มาใหม่เหรอ
อ่ะแน่นอน
เฮ้ย iPhone เจ็ดพัทด้วยอ่ะ
เจ็ดพัดด้วยช่วงนี้กำลังร้อนต้องซื้อมาพัดไม่ใช่ละ
อืมรวยเนาะ
เอาแน่นอน
งั้นยืมเล่นหน่อยยืมเล่นหน่อย
ไหนไหนไหน
นี่ติดฟิล์มยังอ่ะ
แน่นอนอ่ะลองดูดีๆดูดีๆ
ติดแล้วเหรอ นี่ติดฟิล์มมันต้องแบบนี
ใคร้เขาจะติดแบบนี้กันนี่เห็นไหมมันมีขอบเหลือนี่เห็นไหมเนี่ยไม่ปกป้องรอบตัวเครื่องเลย
อ้าวแล้วนี่ติดยังไงอ่ะทำไมมันถึงไม่มีขอบอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าฟิล์มกระจกแบบลงโค้ง เราใช้ของโฟกัสนี่เรามาดูรายละเอียดในเว็บไซต์นี่เห็นไหมเขาไปบอกหมดเลยว่าปกป้องยังไงบ้างเห็นไหมสุดยอดไหม
อืม อื ม เออสุดยอดอ่ะ
ไม่มีเหลือขอบอย่างนี้อะไรอย่างนี้เขาไม่เรียกว่าปกป้องแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดมีอะไรตกมาตรงขอบนี้ทำไงแตกไหมแตกนี่ดูอันนี้นี่
อืมอันนี้มันดูเนียนมากเลยเนาะสวยอ่ะ
เอานะเหมือนไม่ได้ติดเลย ที่สำคัญทำไมรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
ทัชลื่นมากนี่ลื่นลื่นเห็นไหมแล้วก็ป้องกันรอยขีดข่วนได้อย่างดีเลย
เออเนาะ เออ
สุดยอดไหมอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
ดีอ่ะ อ้าวนี่ก็กระจกกันรอยเหมือนกันแต่ว่า
เนี่ยเนี่ยทัชลื่นที่ไหนเนี่ยติดนิ้วแล้วเนี่ยเห็นไหม
บ้าแต่มันมีขอบเฉยๆมันเลยดูแปลกๆอ่ะ
เห็นไหม ที่สำคัญทำไมรู้ไหมเขามีฟิล์มข้างหน้าให้เป็นกระจกลงโค้งอย่างนี้ใช่ไหมข้างหลังเขาแถมฟิล์มให้ด้วยแล้วก็ยังแถมฟิล์มที่เป็นกล้องตรงนี้ให้ด้วยนี่ติดแล้วปกป้องรอบตัวเครื่องเห็นไหมบอกแล้ว
หืม อืม โอ้ ดีเลยไม่ต้องซื้อเพิ่มด้วยอ่ะ
ใช่นี่อะไรเนี่ยปกป้องแค่ตรงนี้นะขอบก็ไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีมือถือใหม่ใช่ไหมต่อไปนี้เนี่ยจะติดฟิล์มมาเรียกหาของโฟกัสเท่านั้นรู้ไหมเพราะว่าเป็นฟิล์มกระจกแบบลงโค้งปกป้องรอบจอเลยเห็นไหมมีแถมฟิล์มข้างหลังแล้วก็ฟิล์มกล้องให้ด้วยไหมครบครันคุ้มค่า
อืม อื ม ดูเนียนด้วยสวย
ใช่ใช่แน่นอนสำหรับใครที่อยากได้ตอนนี้นี่ก็ไปติดดูรายละเอียดเพิ่มเติมในเว็บไซต์หรือว่าแฟนเพจของโฟกัสเขาได้เลยนะครับ
อืมอยากได้อ่ะ
เอาไปไปอย่าติดอย่างนี้ไม่เอามันไม่ปกป้อง
ให้ฟรีป่ะ
เอาไปเลยเอาไปเลยนี่รีบไปปิดเพราะว่าเป็นห่วงเครื่องซื้อมาต้องแพงต้องเป็นฟิล์มของโฟกัสแล้ว
ขอเครื่องด้วยสิ
ไม่ติดเครื่องตัวเองสิ ไปไปไป
ก็อยากได้เจ็ดพาร์ทอ่ะ
ตอนนี้ไปเลยไปติดไปติดไปติดไปไปติดของโฟกัสเข้าไปนะจะได้ดีปกป้องรอบตัวเครื่องแน่นอนนะครับผม
โห